สวัสดีครับ นี่ผมจะมาสาธิตวิธีการเอาเสียงที่บันทึกไว้นะครับ ออกจาก iPhone นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องติดตั้งโปรแกรม iTunes ก่อนนะครับ เครื่องผมนี่ติดตั้งโปรแกรม iTunes เรียบร้อยแล้วนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดโปรแกรม iTunes มานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เสียบ สังเกตตรงนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับให้เสียบโทรศัพท์เราเข้าไปนะครับ กับเครื่องคอม จะขึ้นค้นหาโทรศัพท์มานะครับ เจอโทรศัพท์แล้วนะครับ เสร็จแล้วให้คลิกที่โทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่เพลง แล้วก็ติ๊กถูกตรงเชื่อมข้อมูลเพลงนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงคำว่ารวมเสียงบันทึก แล้วกดปรับใช้นะครับ เสร็จแล้วเสียงที่บันทึกของเรานะครับ อันนี้ก็ปิดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเสียงที่บันทึกก็จะอยู่ใน My Music ใน iTunes ใน Media ใน Voice นะครับ มาแล้วนะครับ ลองเปิดฟังดู
สอบทดสอบการอัดเสียงสอง
หลังจากนั้นนะครับ ทุกครั้งที่เราเสียบ iPhone เข้ากับเครื่องคอมนะครับ เสียงที่เราบันทึกไว้ใหม่นะครับ ก็จะมาต่อแถวในนี้นะครับ อาจารย์ลองทดสอบดูนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ